สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก Facebook ทุกๆท่านครับผมหลังจากที่ ผลการออกนะครับรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวด วันที่ 17 นะครับมกราคม 2565 ผ่านพ้นไปแล้วนะครับเรามาดู นะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่โชคดีกันนะครับในงวดนี้นั่นเองนะครับ ข้อมูล2ตัวล่างนะครับ9ชุดตรงนะครับลงเป็นคลิปสุดท้ายเลยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ2ตัวล่างนะครับงวดนี้เป็น92นะครับ92เข้าไปตรงๆเลยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับมาแสดงความยินดีกันนะครับ หลัก10ที่เลข9นะครับหลักหน่วยเลข2นั่นเองนะครับ ทั้งบนและล่างเลยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับในงวดนี้ถือว่าเราโชคดีกันมากๆเลยนะครับนะ เฮงๆกันนะครับ29นะครับผมบอกไว้ ตั้งแต่แรกแล้วนะเองนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน วิ่งตัวเดียวล่างนะครับเซฟไว้เลยนะสูตรนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวิ่งไว้วิ่งตัวเดียวล่างนะครับเซฟไว้เลยนะครับมา9เต็มๆนะครับ และที่พลาดไม่ได้นะครับ เลขมหัศจรรย์นั่นเองนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ เลขมหัศจรรย์นะครับมาทั้งบนทั้งล่างกันเลยทีเดียวนะครับสูตรนี้เข้าไปที่2ตัวบนด้วยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ59นะเข้าเป็นเลขตัวกลับนะครับที่2ตัวบน ส่วนข้อมูลนะครับ2ตัวบนนะครับ59ก็มาเช่นกันนะครับเต็มหลัก10เลข5หลักหน่วยเลข9นั่นเองเนาะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้โชคดีกันนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับถือว่าวันนี้เราโชคดีมีความเฮงนะครับติดมานะวันนี้ เดี๋ยวเรามานะครับ รับชมสูตร เลข วิ่งตัวเดียวล่างนั่นเองนะครับแล้วก็เซฟไว้เลยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงข้อมูลให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับในสูตร2ตัวล่าง9ชุดตรงนะครับในสูตรที่ ล่าสุดที่ลงข้อมูลไปนะครับจะได้เซฟกันไว้ดูล่วงหน้าเลยนะ สูตรและก็ข้อมูลนั้นนะครับเป็นเพียงการคาดคะเนนะความน่าจะเป็นนะครับของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับดังนั้นเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ควรที่จะใช้นะครับวิจารณญาณนะของท่านในการรับชมแล้วก็ตัดสินใจในการเลือกใช้ข้อมูล ด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับสูตรทุกสูตรนั้นจัดทำขึ้นเพื่อสนับสนุนนะครับรางวัล สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่มีสูตรใดที่เดินดีถาวรนะครับแล้วก็ไม่มีสูตรใดที่หลุดไปถาวรนะครับดังนั้นเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านวิเคราะห์พิจารณาตัดสินใจ การเลือกใช้สูตรนะครับด้วยตัวของท่านเอง เลขมหัศจรรย์นะครับงวดนี้789เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ159นะครับบน159ล่าง92นะครับ เฮงๆกันไปนะครับ9มาทั้งบนและก็ล่างนะครับเลขมหัศจรรย์ก็บอกอยู่แล้วนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ให้ติดไว้นะครับสำหรับใครที่อยากถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับให้มีเลข7เลข8เลข9นะครับติดกันไว้เลยนะครับ สถิติไม่ต้องถามถึงนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่46นั่นเองนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ งวดต่อไปจะเป็นงวดที่47นะครับมีหลุด2งวดคืองวดที่19และก็งวดที่20นะครับสำหรับสูตรเลขมหัศจรรย์นะครับเริ่มเดินที่ รางวัลเลขท้าย3ตัวบน924นะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง97นะครับติด789มาตลอดหลุดงวดที่19และก็20นะครับ จากนั้นก็เดินยาวมาถึงงวด ที่46เนาะ ครับเรามาดู โทษทีนะสูตรเลขวิ่งล่างตัวเดียวนั่นเองนะครับเพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่จำได้นะครับผมลงข้อมูลสูตรนี้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับแล้วก็ ให้เซฟกันไว้เลยนะครับก็คือไปชนที่เลข9นั่นเองนะครับนะ สูตรนี้นะครับมีสถิติอยู่ที่14นะครับ14งวดรวดนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านงวดที่แล้ววิ่ง9นะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง ออก92นะครับ งวดนี้ภาวนานะ ให้สูตรเดินต่อนะ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับดูแล้วก็ รีบเซฟกันไว้นะครับนานวันไปเดี๋ยวเราก็จะลืมมันไปเองนะครับเนาะ เพื่อนๆที่จำได้ก็จะได้เก็บข้อมูลนะครับไว้ วิเคราะห์พิจารณานะครับในช่วงโค้งสุดท้าย มาดูสูตรและก็วิธีการคำนวณนะครับสำหรับสูตรเลขวิ่งล่างนะครับ14งวดรวดสูตรนี้ใช้นะครับ หลัก หมื่นจำนวน2ครั้งนะครับหลักหน่วยบน1ครั้งหลักหน่วยล่าง1ครั้งนะครับหลักร้อย เลขหน้าครั้งที่1 3ครั้งหลัก10เลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลัก10เลขหน้าครั้งที่2 1ครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งจากนั้นบวกด้วย7คงที่นะครับ งวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินคือรางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง29นะครับผลบวกจะได้ดังนี้ บวกตัวเลขนะครับที่บวกกันมากกว่า1ครั้งก่อนเนาะ8 9บวก9ได้เท่ากับ18นะครับ ให้เอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข8นะครับ0บวกกัน3ครั้งได้0เช่นเดิม จากนั้นก็นำผลมาบวกรวมกันนะครับก็จะได้เท่ากับ8บวก1ได้9นะครับ9บวก7ได้เท่ากับ16 16บวก0ได้16นะครับ16บวก5 16บวก5ได้เท่ากับ21 21บวก0ได้21 21บวก4ได้25นะครับ25บวก7ได้เท่ากับ32นะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างออก29นะครับเข้าที่เลข2หลัก10ล่างนะครับถูกเป็นงวดแรกนะครับนะ สูตรนี้ วิ่งบนล่างนะเพื่อนๆอาจจะมองข้ามไปนะครับนะสูตรนี้นะครับแต่ ตัวผมก็ยังเน้นไปที่บนเลยนะครับมา2ตัวล่างเฉยเลยนะครับนะ สูตรนี้เป็นสูตรวิ่งนะครับมาบนล่างระยะยาวนะครับ17งวดนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยลงข้อมูลเนาะให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้เก็บข้อมูลกันไปนะครับนะสูตรนี้ก็เดินดีนะครับ17งวดรวดนะครับนะทยอยลงแล้วกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้มาเอาสูตร วิ่งล่างตัวเดียวนะครับรีบเซฟกันไว้ก่อนเลยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดู2งวดล่าสุดกันเลยนะครับจะได้คลิปไม่ยาวจนเกินไปนะเดี๋ยวผมจะคำนวณงวดวันที่ วันนี้วันที่17นะครับน่าจะเป็น เดือนนี้เดือน มกราคมนะครับมกราคมเดี๋ยวผมขออนุญาตดูปฏิทินสักนิดหนึ่งนะครับนะ เดือนนี้มีถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ31นะครับนะ งวดวันที่31นะครับมกราคมนะ2564นะครับนะเดี๋ยวเรามาคำนวณ2งวดล่าสุดกันนะครับ งวดที่13นะครับ6บวก5ได้11 11บวก3ได้14 14บวก0ได้14 14บวก9นะครับได้23 23บวก2ได้25 25บวก4ได้29 29บวก7ได้36นะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างออก36นะครับ เข้าที่เลข6ถูกเป็นงวดที่13งวดที่ผ่านมานะครับนะคำนวณกันไปนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับนะรีบเก็บรีบ ข้อมูลกันไว้แล้วกันนะครับนะ 2บวก8นะครับได้10 10บวก6ได้16 16บวก5ได้21 21บวก9ได้30 30บวก7ได้37 37บวก5ได้42 42บวก7ได้เท่ากับ49นะครับงวดที่ผ่านมาวิ่ง9ล่างนั่นเองนะครับเป็นงวดที่14รางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง92นะครับ งวดวันที่31กันเลยนะครับ880159นะครับผลรางวัลที่1 880นะครับ159นะครับ2ตัวล่างเป็น92นะครับ เลขหน้าครั้งที่1 731เลขหน้าครั้งที่2 786เลขท้ายครั้งที่1 529มาร์กตำแหน่งที่จะบวกนะครับ หลักหมื่น2ครั้งนะครับหลักหน่วยบน1ครั้งหลักหน่วยล่าง1ครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 3ครั้งหลัก10เลขหน้าครั้งที่1 1ครั้ง หลัก10เลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวกด้วย7คงที่นะครับ8บวกกัน2ครั้งได้16นะครับ7บวกกัน3ครั้งได้21ผลบวกจะได้ดังนี้นะครับ6บวก9ได้15 15บวก2ได้17 17บวก1ได้18 18บวก3ได้21 21บวก8ได้29นะครับ29บวก5ได้34 34บวก7ได้เท่ากับ41นะครับงวดนี้ เซฟไว้เลยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเลขดังเลขดับเลขอะไรไม่ต้องไปสนนะครับ1นะครับ เลขมหัศจรรย์789นะครับวิ่งตัวเดียวล่าง1นะครับนะ17 18 19นะครับหาซื้อรางวัลนะสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะครับไว้ล่วงหน้าเลยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับในงวดวันที่31นะครับ ธันวาคมนะ2564โทษที65ที่จะมาถึงกันนะครับหวังว่าเราจะโชคดี กันต่อเนื่องไปยาวๆตลอดทั้งปี 2565 นะครับวันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่โชคดีนะครับอย่าลืมเซฟข้อมูลนะครับเลขมหัศจรรย์นะครับ789วิ่งล่างนะครับตัวเดียว1กันไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบข้อมูลกันไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ